สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆค่ะจะเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบหกนะคะวันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะพี่ๆค่ะช่องทางการติดต่อของน้องนะคะก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ ไอ ดี ไลน์เป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะพี่ๆค่ะน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะน้องขออนุญาตเริ่มรายการที่หนึ่งให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะน้องขออนุญาตซูมนิดนึงพี่ๆจะได้รับชมภาพกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญทองแดงนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานรายการนี้เป็นรายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่สองนะคะจะเป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่ชีบุญเรือนตงบุญเติมนะคะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้นะคะเขาจะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่พี่ขานี่นะคะลองรับชมกันดูนะคะเป็นพระเนื้อผงสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่พี่รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะพี่พี่ขา ขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นนี่ค่ะเขี้ยวเสือแกะนะคะพี่พี่ขานี่นะคะเป็นเขี้ยวเสือแกะแบบนี้เลยนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่สามนะคะรายการต่อไปนะคะพี่พี่ขาเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นะคะจะเป็นสมเด็จนะคะพี่พี่ขาเป็นเนื้อเปียกทองนะคะน้องขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงซีลนะคะให้ได้รับชมกันแบบนี้ไปเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะพี่พี่ขาเป็นรายการที่ห้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะเป็นเหรียญทองแดงแบบนี้นะคะเป็นรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่พี่ขา นี่นะคะสวยๆกันเลยทีเดียวรายการนี้เป็นรายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะพี่พี่ขาจะเป็นเหรียญเปียกทองลงยานะคะของหลวงปู่ทวดหมื่นยันนะพี่พี่อยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองนะคะพี่พี่ขาเลี่ยมกรอบทองฝังเพชรลงยาไปให้แบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่หก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะพี่พี่ขาจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่พี่ขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดพี่พี่ลองรับชมและพิจารณากันดูรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ เจ็ดนะคะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนะคะจะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญเปื่อยๆสวยๆแบบนี้เลยนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบนะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่แปด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆขาจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดนะคะพี่ๆขาเป็นเนื้อเปียกทองสวยงามแบบนี้ก็เลยทีเดียวถ้าน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปนะคะน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยรายการนี้เป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะจะเป็นเหรียญจักรเพชรนะคะเหรียญท่านเท้ามหาพรหมนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญทองแดงของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวด้านหลังก็จะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลานะคะเป็นพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ๆเป็นงานเลี่ยมกรอบทองไปให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะพี่ๆขาจะเป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะเป็นพระเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะจะเป็นเนื้อเปียกทองนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่สิบสี่นะคะจะเป็นพระกิ่งนะคะของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะเป็นพศสองห้าสองสองนะคะจะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้แบบนี้กันเลยทีเดียวนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะพี่ๆขา นี่นะคะพี่ๆสวยงามนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบห้านะคะขอเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะเป็นเหรียญพระพุทธไตรรัตน์นะคะพี่ๆขานี่นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากเลยนะเป็นพศ สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะพี่ๆขาเป็นวัด พนัญเชิงกรุงเก่านะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะพี่ๆขาจะเป็นแหวน สิบแปด เค นะคะเป็นแหวนหัวทับทิมสีเขียวฝังเพชรไปให้แบบล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเป็นแหวน สิบแปด เค นะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะผู้หญิงสามารถสวมใส่ได้ผู้ชายสามารถสวมใส่ได้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะคะวัดบางนมโคนะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อดินแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้อีกเช่นเดิมนะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องนัทได้เลยนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะคะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะเป็นเหรียญเปียกทองแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้จะเป็นรายการที่สิบแปดรายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่ๆมาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะจะเป็นเหรียญเจริญพรของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดแจ้งนอกนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญทองแดงนะคะหลังเหรียญก็จะมีโค้ดกับยันนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้ารายการต่อไปกันเลยดีกว่านะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกของเขาเลยนะคะเป็นพศสองสี่ แปดสี่นะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะจ๊ะลองรับชมกันดูนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นสมเด็จหินหยกนะคะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆน้องขออนุญาตไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะพี่ๆขาน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆจะเป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะจะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆขาเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยพี่ๆท่านใดที่สนใจถูกใจรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะเป็น พระเนื้อดินนะคะพี่ๆขาเนื้อสวยๆนวลๆแบบนี้เลยนะคะลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆขาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะจะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยานะคะของหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันเลยทีเดียวนะคะลองรับชมกันดูนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะจะเป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะ นี่นะคะใต้ฐานก็จะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะพี่ๆขารายการที่ ยี่สิบหก นะคะจะเป็น เต่านะคะเป็นของ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะพี่ๆขาจะเป็นพญาเต่านาคปกหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญอาปาก้านะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม หลังยันสี่นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะของหลวงพ่อกั่นวัดพญาตจะเป็นเหรียญอาปาก้าพิมพ์หน้ากากทองนะคะพี่ๆมาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้เลยนะจะเป็นพศสองสี่หกเก้านะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆพี่ๆท่านใดที่สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด รายการถัดไปนะคะพี่ๆขาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นพระเนื้อผงพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะเขาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ สามสิบ เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ จะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ ตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะคะ น้องรับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่ สามสิบ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นพระเนื้อผงมาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้แบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆภายในกล่องนะคะก็จะมีภาพถ่ายของหลวงปู่โต๊ะนะคะแล้วก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นรุ่นจัมโบ้นะคะใต้ฐานตรงนี้ฝังตะกรุดไปให้หนึ่งดอกเลยนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นรายการนี้เลยนะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆค่ะ เป็นพระปิดตาที่ระลึกนะคะ นี่นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระปิดตาเนื้อดินแบบนี้เลยนะคะลองรับชมและพิจารณากันดู สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามากันได้เลย ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะพี่ๆค่ะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลยนะเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง ไอ ดี ไลน์ ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะพี่ๆขาขออนุญาตไปรายการถัดไปเลยนะคะจะเป็นรายการที่ สามสิบสาม จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขาจะเป็นสลอดกอนะคะพี่ๆขาคุกลักถักเชือกนะคะพี่ๆถ้าน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสาม รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะพี่ๆขาจะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆสนใจถูกใจติดต่อเข้ามาช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องกันด้วย รายการนี้จะเป็นรายการที่ สามสิบสี่ รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ สามสิบห้า รายการที่ สามสิบห้า นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระกุเนื้อดินท่ามะปางนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมข้างๆแบบนี้นะคะเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบห้า รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองฝั่งเพชรไปให้แบบนี้เลยนะคะเป็นพศสอง ห้าสองหนึ่ง นะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบหก รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะจะเป็นแหวนนะคะพี่ๆขาเป็นแหวน สิบแปด เค นะคะพี่ๆนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยลองรับชมกันดูนะคะผู้หญิงสามารถสวมใส่ได้ผู้ชายสามารถสวมใส่ได้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบแปด รายการที่ สามสิบแปด นะคะจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อเกษม คมเหรียญชัดกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ สามสิบแปด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบเก้า นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระขุนแผนนะคะเป็น นะคะเป็นงานถักลวดแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหลังฝังตะกรุดไปให้นะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ สามสิบเก้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะพี่ๆขาจะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะเป็นพระเนื้อผงเลี่ยมกรอบทองลงยาไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเดิมนะคะพี่ๆขาน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะจะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะจะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆขานี่นะคะสวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะพี่ๆขาจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะคะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้แบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะช่องทางการติดต่อของน้องนะคะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมกันเลยนะเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบสอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะคะเป็นพศสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระเนื้อผงสวยๆแบบนี้เลยนะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปนะคะน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ สี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะพี่ๆขา จะเป็นพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญเปียกทองสวยๆแบบนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้แบบเรียบร้อยเลยนะคะใต้ฐานตรงนี้ก็มีเลขโค้ดด้วยนะคะจะเป็นเลขหนึ่งกับเลขเก้านะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะพี่ๆค่ะจะเป็นสมเด็จปกโพเก้าใบนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างๆเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะด้านหลังก็จะเป็นสีวลีนะคะพี่ๆค่ะสีวลีมวยผมนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบห้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆค่ะเป็นพระเนื้อผงสวยๆแบบนี้เลยนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้จะเป็นรายการที่สี่สิบหก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยาพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะจะเป็นพศสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะพี่ๆค่ะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันเลยทีเดียวรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบแปดจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างของพระอาจารย์คูณปริสุทธโธวัดแจ้งนอกนะคะเป็นพศสองห้าสามหกนะคะพี่ๆขาเขาจะเป็นเหรียญอาปาก้านะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันเลยนะพี่ๆขาเป็นเหรียญเจริญพรของพระอาจารย์คูณนะคะด้านหลังก็จะมียันแล้วก็เลขโค้ดนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเก้าจะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะเป็นพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะพี่ๆขาจะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ๆขาเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะของ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่สี่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะพี่ๆขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ จะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะพี่ๆขาก็จะได้ไปทั้งหมดสององค์สองเนื้อแบบนี้เลยนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ห้าสิบ รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาจะเป็น สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆขา นี่นะคะเป็นสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่ๆน้องขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้รับชมกันนะจะเป็นพระเนื้อผงแบบนี้นะคะพี่ๆขาจะมาพร้อมถุงให้เลยนะนี่นะคะรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ห้าสิบ เอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบสองนะคะพี่ๆขารายการที่ห้าสิบสองนะคะพี่ๆขาจะเป็นกิ่งปวเลศนั่งเรือหลังรอห้านะคะพี่ๆขานี่นะคะจะเป็นเนื้อเปียกทองแบบนี้เลยนะคะใต้ฐานก็จะมีรอยตัดแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบสองรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบสามนะคะพี่ๆขาจะเป็น ชุดกล่องกำมะหยี่นะคะเป็นเหรียญเปียกทองของหลวงพ่อคูณนะคะปริสุทธโธนะคะพี่ๆขาวัดแจ้งนอกนะคะจะเป็นรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะมียันแล้วก็เลขโค้ดนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเปียกทองนะคะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่ไปให้สวยๆแบบนี้เลยน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบสาม รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะคะพี่ๆขาอันนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะอันนี้น้องเรียกไม่ถูกเลยนะว่ามันคืออะไรนะคะพี่ๆขาแต่ลองรับชมกันดูนะคะถ้าสนใจถูกใจรายการไหนก็ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยรายการนี้นะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะจะเป็น พระผงของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่ๆขาเป็นพระผงของขวัญนะคะพี่ๆนี่นะคะลองรับชมกันดูนะคะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ห้าสิบหก รายการที่ห้าสิบหกนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระขุนแผนพายกุมารนะคะเป็นพระเนื้อผงแบบนี้นะคะด้านหลังฝังตะกรุดทองไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้จะเป็นรายการที่ห้าสิบหก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นสีวลีเม็ดขนุนนะคะเป็นพระเนื้อดินเนื้อนวลๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมข้างเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบแปด รายการที่ห้าสิบแปดนะคะพี่ๆขาจะเป็นพระชัยวัดห่มคุมนะคะพี่ๆขานี่นะคะสวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวลองรับชมกันดูนะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบแปดรายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ห้าสิบเก้านะคะจะเป็น พระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบเก้า รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่หกสิบนะคะจะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะพี่ๆขานี่นะคะสวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะน้องขออนุญาตนะคะปิดรายการที่หกสิบเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรนะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง ไอ ดี ไลน์ พี่ๆสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะพี่ๆขาถ้าวันนี้นะคะน้องพูดผิดพลาดประการใดต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆขาสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ